คนก็เกิดจากความว่างเปล่า โลกก็เกิดจากความว่างเปล่า จริงไหมทุกคน สิ่งที่ประกอบขึ้นให้เรารับรู้ ล้วนไม่มีจริง แสงสว่างเกิดจากความมืด ไม่มีมืดก็ไม่มีสว่าง เพราะฉะนั้นสว่างก็ไม่จริง มืดก็ไม่จริง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรถูกอะไรผิดครับ
ท่านสตีฟ ถ้าท่านมีไม้ท่อนหนึ่ง ท่านคิดว่าไม้ยาวเท่าไหร่ถึงจะถูกและพอดีในความคิดของท่าน
ผมไม่แน่ใจครับ
ท่านสตีฟ ไม้ที่ยาวพอจะเป็นไม้เท้าถือถนัดมือ ก็อาจจะสอยผลไม้ไม่ได้ ถูกผิดล้วนอยู่ที่วาระและความตั้งใจ
หลวงพ่อเคยกลัวอะไรที่หลวงพ่อไม่รู้บ้างไหม
สิ่งที่ฉันไม่รู้ ฉันก็จะไม่กลัว สิ่งที่ควรจะกลัว น่าจะเป็นสิ่งที่เรารู้มากกว่า รู้ผิด รู้ชั่ว รู้อะไรไม่ถูก รู้แล้วแต่ยังทำนั่นต่างหากที่น่ากลัว จริงไหม
จริงครับ